อะไรเอ่ย อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะอะไรเนี่ย ขอต้อนรับเข้าสู่channel CRAFTSMEONMINECRAFT นะครับผมแชมป์ครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเกม Minecraft Dungeon จาก EP ที่แล้วนะครับผมทำการสอน วิธีการสมัครจ่ายเงิน ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเกม minecraft Dungeon ไปนะครับ ส่วน EP นี้เราจะมาเล่นเกมกันต่อนะครับดูนะครับว่า Dungeon ต่อไป มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับแล้วก็มีของอะไรที่น่าสนใจที่เพิ่มความสามารถของตัวเกมของเรานะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel CRAFTSMEONMINECRAFT ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากจะแนะนำนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ โอเคเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่า Online game นะครับ Start Online Game เราจะเข้าไปที่แคมป์นะครับ Start Mission เริ่มกัน ขอปรับเสียงนิดนึงนะครับ มันคิดว่ามันเงียบไป ไหน แบบนี้ตลอด เราจะปรับอะไรก็ไม่ได้อะตี ที่เผลอ ตูม TNT อะไร เก็บของนิดนึงรอ ตุ้ม โอ้ กว่าจะระเบิด อ้าวมีคนให้เราช่วย เอ๊ะมีของ Emerald โอ้ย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 จมน้ำตายไหมเนี่ย เอาละเรามาช่วยนายเอง ไม่เป็นไร หน้าที่ของเราอยู่แล้ว ภารกิจนะครับ Find the Caravan ให้ตามหาคาราวานนะครับ Caravan Caravan ไปทางไหนก่อน มาซ้ายก่อนก็แล้วกัน ขวาร้ายซ้ายดีนะครับ ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยได้ของ ได้ของดี ไม่รู้ว่าของดีหรือเปล่าแต่ว่า ผม เพิ่งมีแหละ ใส่เลยอ้าวโมเป็นชุดเกราะใส่ชุดเกราะ โอ้ เราใส่แรงกว่า บางทีเผลอตลอดเลย ได้เสื้อใหม่แล้ว เสื้อเกราะ อุปกรณ์ก็จะบอกนะครับว่า ดีกว่าอันเดิมหรือเปล่านะครับดูจากลูกศรนะครับ สีแดงก็ลดนะครับสีเขียวก็เพิ่มนะครับ ว้าวของให้เก็บเยอะแยะเลย มาทำไมตามเรามาทำไม นะลงดันเจียนนะครับ สำรวจแป๊บนึง แต่ไม่ต้องเดินไปอีกรอบโอเค โอเคโอเคมีของไหม monster ไม่เท่าไหร่ครับอยากได้ของ กดตรงนี้ โอ้ใครมาทำประตูอัตโนมัติไว้ในป่าเนี่ย เข้าเลย อะไรเอ่ย New location คืออะไรว้าว อ้าวอ้าวอ้าว เอากันมาตายหรือเปล่าเนี่ย ไปเลย ไอ้ แล้วเพิ่งเอา TNT มาให้กันนี่คืออะไรเนี่ย ไป บายบาย สงสัยจะแรงจริง TNT กระเด็นเลย วิ่งไววิ่งไววิ่งไว อะไรเนี่ยไม่เขียว นึกว่ามีอะไรให้เก็บ เสียเวลาเดินมาจริงๆเลย ยิงถึงไหมโอ้ถึงครับถึง อ๋ออืม อืม อืมอืม อืม TNT เจ้าเก่า เอ๊ะ อะไร อ้าว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง เดินต่ออีกหน่อยหนึ่ง ขอไปอีกหน่อยหนึ่งนะ มีของเจ๋งๆ TNT มาให้ทำไมตอนนี้ ตอนมีตัวให้เยอะๆเอ้ยเดี๋ยว ธนูแรงขึ้น โอเค เปลี่ยนธนูเลย ว้าว ว้าวว้าวว้าว หมดครับ กลับไปภาคพื้นดินต่อ เราผ่านไหมอะไรตรงเนี้ย โอ้ย อ๋อโอเค มันเป็นทางที่เราเดินเลือกกันขวาร้ายซ้ายดีเมื่อกี้ แรงขึ้นไหมเนี่ยธนู แรงขึ้นนิดนึง เดี๋ยวเดินทางนี้กัน Creeper กระพริบกระพริบมาใช่นะ เยอะ ว้าว เจอกล่อง โอ้โห ได้ชุดใหม่แล้ว Boop Armor เหมือนกันสวยกว่า ขอใส่ก่อนดีกว่า ใส่ไว้ก่อน เพื่อความเท่ของตัวละครเรานะครับ ความสามารถเหมือนกับเสื้อเกราะตัวเมื่อกี้เลย นี่แน่ เหมือนใส่ Wolf Armor แล้วแข็งแรงขึ้น <laughs> คิดไปเองล้วนๆ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ ว้าว นี่แน่ ขอเดินให้ทั่วๆก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพลาดของดีๆ อาจจะพลาดของดีๆ นี่แน่ นี่ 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 ว้าว level up แล้ว ขวานวิ่ง ขวานซิ่งวิ่งไว โชว์ตีลังกา น่ากลัวจริงๆใน creeper เหมือนประมาณว่า ถ้าเจองูกับ creeper นี่ต้องตี creeper ก่อนนะ creeper อันตรายกว่างูนะ นี่ นี่ นี่ไหวเกือบ ไม่ มาทำไม มีกล่องไหม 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 มีอะไรในป่า ว่ายน้ำมาแล้ว ว่ายน้ำมาแล้ว เห็นมาคลิปลิบๆเลย นี่ไง ขอกลับไปสำรวจแป๊บ เฮ้ยไฟอะไร อ๋อน่าจะเป็นหิ่งห้อยครับ อ๋อ ใส่ชุดหมาป่าไม่จมน้ำครับ นี่เห็นหัว หมาป่า แต่หัวเราจมไปแล้ว อ้าว ดีอยู่นอกรัศมี รุนแรงจริงๆเลย creeper เหมือนจะเข้าตัวเมือง อ๋อ ยังไม่ใช่ ว้าว มีบ้านให้เข้านะครับ สำรวจรอบๆนิดนึง ก่อนเข้า โอเค เข้าไปดูกันมีอะไร ว้าว มีของ โอ้โห รวยเละรวยเละ แหมไม่แค่นี้เหรอ โอ้แมงมุม ตัวแมงมุมนะครับ ต้องระวังมันหน่อยมัน ยิงใยนะครับ พอยิงใยมาโดนเราก็จะเดินไม่ได้เนาะ ไอ้หมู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 มาไงโดนแล้วโดนแล้ว อ๋อยัง ไปไหนหมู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  โอ้โหขนของมาเพียบเลยนะ นั่นไงติดแล้ว นี่ อ่ะได้ TNT มาอันตรายจริงๆเลยนั่นโอ้โหเกือบตาย เป็นอะไรที่น่ากลัวจริงเลย TNT เนี่ย คือมัน ชอบคลิกผิดครับคลิกขวา นึกว่าจะยิงธนูกลายเป็นว่าโยน TNT แล้วก็ ลืมวิ่ง เป็นแบบนี้ตลอด นี่ ต้องหัดใช้ตีลังกาบ้าง จะเป็น professional ตีลังกายิงธนู เข้ามาในตัวเมืองแล้วนะครับ ภารกิจนะครับก็ให้ช่วยคน5คนนะครับ5คน มาแล้วเรามาช่วยนายเองไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณหรอก ขอบคุณมากขอบคุณมาก ไปแล้วหนึ่งตัว โอ้โห วิ่งมารวดเร็วดังสายฟ้าฟาด โอ้โหมาเลย ตราหน้าเข้ามา อยากจะเจอมากๆมาแล้วตัวที่สอง ช่วยนายเองอ่ะ อ่านหนังสือทำไมล่ะเนี่ย อ้าวมาขยันทำไมตอนนี้ <laughs> นี่อีกตัว ขยันจริงๆเลย ฟ้าก็มืดอ่านเห็นแล้วเนี่ย นี่แน่ โอ้ มาแล้วเจอตัวที่สามแล้วครับ ออกมาได้แล้วอยู่ทำไมในนั้นล่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรหรอก นี่อีกคนหนึ่ง เดี๋ยวขอเคลียร์รอบๆก่อน ไปได้ขอบคุณมากครับ เอ๊ะอีกตัวอยู่ไหนนะ โอเคเจอแล้ว ออกมาได้ ขอบใจมากนะในนะ พูดเป็นจีนจ้ะ โอเคน่าจะครบแล้วนะครับต่อไปก็ find the exit หาทางออก อึ๊บ ขึ้นยาก นี่นะ ตีให้หมด ว้าว เฮ้ยทำไมแกะแจกของเยอะจัง อันนี้ต้องตีแกะละ อ๋อ ไอตัวอ่านหนังสือพ่อมดมาทำอย่างนี้นี่เอง เอา TNT ไปกิน ว้าว <laughs> โอ้แต่อ่านหนังสือนั่นแหละช่วยไม่ได้ ไอ้ยัก ตีแกะไว้ก่อนเมื่อกี้เจอของดี คราวหน้าต้องตีนะครับ ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้แล้ว อาจจะเจอของดีๆ นี่นะนี่นะถือขวานอันโตลงมาเลยนะ อ้าวโอ้โหโอ้โห ว้าวแมงมุมมาอยู่ในหมู่บ้านได้ยังไง แมงมุมยักษ์มาอยู่ในหมู่บ้านได้ไง ใครปล่อยให้เข้ามาเนี่ย รู้สึกจะหาทางออกยากเหมือนกัน ไกลเหมือนกันนะเนี่ย Apple เพิ่มเลือดเลยนะครับ พอเรา เก็บปุ๊บก็เพิ่มเลือดให้เลยเอา TNT ไปกินกันนะTNT ก็ได้มาก็เก็บก็ ทิ้งไปเลยนะครับ ไม่งั้นเป็นอะไรอันตรายต่อชีวิต โอเคเราเจอทางออกแล้ว ใช่ไหม ว้าว ทางออกจริงด้วยแต่ว่า monster เพียบ เอ้า อุ้ยโดนอะไรนะเนี่ย อ๋อ creeper โอ้ เนื้อช่วยชีวิต นี่นะ เจอแล้ว ออกกันดีกว่า อ้าว victory แล้ว
These villages are free from the clasp of the Illagers.
นะครับ ไม่ยาวเท่าไหร่
All thanks to you.
กลับไปที่แคมป์นะครับ โอเค level complete Creeper Boot นะครับ เปิดของกันได้เลย รองเท้าวิ่ง โอเค ใช้ได้ แม็กซ์มิธอ๋อไปทำอะไรเนี่ย อ๋อ random ของครับทีละ80เหรียญ ขอเคลียร์ของก่อนนะครับ ธนูสีม่วง โอเค รองเท้าวิ่งนะครับ ก็เอาใส่ช่องได้เลยที่ตัว เวลากดเลข 1 2 3 จริงๆก็มันก็ เปลี่ยน ไอ้ปุ่มได้นะครับ ก็ลอง ไปเปลี่ยนที่ option ได้นะครับใครชอบแบบไหน ผมตั้งไว้ที่ 1 2 3 นะครับ ได้เสื้อเกราะมาใหม่ครับ ดีกว่าเสื้อเกราะ Wolf Armor ดีกว่า Wolf Armor ที่เหลือก็ขายครับ ไม่ได้ใช้อะไรเนาะ ก็ไม่รู้นะว่ามันเอาไปทำอะไรอื่นได้หรือเปล่าแต่ว่าขายไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยดูอีกทีว่ามันเอาไปทำอะไรได้อีก ตอนนี้ เก็บเงินก่อน ดาบ บวก3โอเค ขวานเราบวก5เนาะ ยูนิค สีทอง นี่ก็ขายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะใช้ก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกที fishing rod โอ้ เดี๋ยวเราลองไปใช้กันมันใช้ยังไงเนาะ ขายให้หมด ขายให้หมด โอเค อ้าว มีกองแจกของครับ 50 เพชรนะครับ อามาโร่50โอ้ รวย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  เดี๋ยวขอดู blacksmith แป๊บนึง เมื่อกี้เหมือนกดไม่ได้ อ๋อ ต้องกดโฮไว้นะครับ โอ้โห ได้ของเยี่ยมมาก ดูซิราคาเท่าไหร่ 15 เมื่อกี้สุ่มมา 80 ครับ ขายได้ 15 โอเคครับ สำหรับ EP นี้ EP ที่ 2 เนาะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เอาแค่นี้ก่อนนะครับ มี mission เพิ่มเข้ามาอีก 5 mission ก็ผ่านไปทีละ mission นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม Channel ครับ มี on Minecraft ด้วยเนาะ เผื่อคราวหน้าผมอัพคลิปก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับ ส่วนถ้าใครมีข้อสงสัยข้อสอบถามอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ สำหรับเกม Minecraft Dungeon เดี๋ยวยังมี EP หน้านะครับ เรายังเล่นกันอีกเยอะเนาะ งั้นสำหรับวันนี้ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม